สวัสดีครับทาทา channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้มาบ้านครับผมมาธุระมาเลือกตั้งนะครับเนาะ แล้วก็ได้มีโอกาสมากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับเนาะ
จ้า
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกร้านแม่ตุ๊กนะครับเนาะ
จ้า
อยู่ติดกันใกล้ๆครับบ้านผมครับนี่มาเบิ่ง <laughs> ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับเด้อ
จ้า
มีเส้นมาม่าเส้นเล็กวุ้นเส้นบะหมี่ก็มีครับ ผมสั่งเส้นมาม่ามากับแม่ของแพรครับ แม่ของแพร มืดเถอะย้อนแสง <laughs> ครับ เอา มาล่อกินกันเลยครับพี่น้องอ่าเบิ่งวิธีการทำ เลือด เผ็ดเป็นน้ำตกนะครับเนาะอันนี้ก็ น้ำซุป โอ้
ร้อน
นี่ ตะเสีย
แซวเมียดีดี
นี่ นี่ สองชาม
น่ากินมากเลยค่ะ
มาม่าครับผม สองชาม โอ้นี่ครับผัก ใหม่ๆเลย มีพริกนี่เอามาเบิ่งบักพริกพี่น้องพริกอ่าพริกจีนะครับพริกสดจีนะครับ กับกะปิก็จะมีกะปิกิมพร้อม แล้วก็มีซอสพริกนะครับเนาะ ตามสูตรแล้วนะครับเด้อ เอามาลงมือกันเลยครับพี่น้อง อ่ะปรุงกันเลยพี่น้องมาเดี๋ยว เห็นไหม ปรุงปรุง ใส่บักพริกอันนี้พริกเผาบ่ ใส่พริกให้มันซวงๆกัน อ๋อ
ผงจ้ะ
พริกผง อย่างนี้น้ำตาล น้ำตาลบ่ใส่หลาย น้ำปลา ใส่ซอสพริกน้ำนะครับนะ เอ๊บอ่า อันนี้ยังไม่ยัง
ซอสหวาน
ใส่บ่
แล้วแต่มักหวานก็ใส่
แล้วแต่ โอเคครับก็จะมีกะปินะครับเนาะก็จะมีกะปิแล้วก็พริก พริกจี แล้วก็มีผัก อ่าโหระพา ผักสลัด ตอนนี้ครับมาลุยเลยพี่น้องมาแซ่บๆเลยครับ ก๋วยเตี๋ยว น้ำตกหมูนะครับเนาะเส้นมาม่านะครับเนาะ อืม อืมแซ่บ มา ตุยเลย พี่น้อง อืม คุยใส่บักพริกหน่อย พอ ครับครับ เส้นมาม่าเนาะ ครับ น้ำซุปเข้มข้น ปี หอม
แม่ค้าก็หิวข้าวเป็นคือกันเด้เนาะ
<laughs> จัดเลยครับ
เผ็ดไหมคะ
อืมครับ